สวัสดีค่ะมาพบกับเซลแอมอีกแล้วนะคะ กับรายการพังคาตีนค่ะ เคยกันไหมคะกับการซื้อรถมือสองแบบขับไปซ่อมไปนะคะ ถูกหลอกขายบ้าง ถูกย้อมแมวบ้างนะคะ ถ้าท่านไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab คันนี้นะคะ เป็น ตัว 2.4 นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี 2017 ค่ะ ราคาขายปกตินะคะ ทางร้านอัมโฮมคาร์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ทางร้านของเรา ลดราคาต้อนรับปีใหม่นะคะ ขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหน้าเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเดิมโรงงานเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างๆของเจ้าคันนี้กันต่อเลยดีกว่า มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นล้ออลลอยเนาะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้ทำการติดคอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหมาะกับอาชีพเกษตรกรเป็นอย่างมากนะคะ ใครที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ไม่ต้องทำการต่อเติมใด ๆ ทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในของเจ้าคันนี้กันต่อค่ะสำหรับภายในของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เครื่องเล่นนะคะ สามารถเล่นบลูทูธได้นะคะ MP3 ได้นะคะ FM AM AUX เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะแอร์ก็ปรับ manual นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ manual 5 speed นะคะ และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะมี 2 โหมดด้วยกันนะคะ เป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันค่ะ ว่ามีความน่าใช้ยังไงนะคะสำหรับห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับนะคะ เม็ดอาร์คทุกตัวอยู่ครบนะคะ เพราะคันนี้เนาะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วภายในมีความสะอาดน่าใช้มากๆเลยแผ่นเพจอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณลูกค้า 1 ปีเต็มเลยผ่านศูนย์บริการป้ายแดงนะคะ ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาลูกค้าเข้าศูนย์บริการป้ายแดงเลยนะคะ ทางร้านอัมโฮมคาร์ของเรานะคะ การันตีได้เลยรถคันนี้ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะทางร้านของเราได้รับการรับรองจากสถาบันกูอินสเปคชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเจ้า Toyota Revo Smart Cab คันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่แอมโดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ 0966586634 หรือทักเข้ามาในเพจรถมือ 2 ปลวกแดงอัมโฮมคาร์ของเราได้นะคะ เพราะมีแอดมินเรา ให้คำปรึกษาคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจอัมโฮมคาร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ